เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาที่เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมอยู่เลยทีเดียวสวยสะอาดมากๆมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ บนพื้นที่ 51 ตารางวาครับบ้านเดี่ยวมีความเป็นส่วนตัว บริเวณหมู่บ้านก็เงียบสงบครับไม่แออัดไม่วุ่นวายสวยสะอาด ราคาเพียง 1,590,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาล้านกว่าๆครับก็มีบ้านเป็นของตัวเองได้แล้วปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะครับรอบบ้าน ปลูกพืชผักสวนครัวในกระถางได้มีต่อเติมออกมาหลังบ้านข้างบ้านให้ด้วยนะครับ ทางนี้เครดิตดีมีเงินเหลือเป็นแสนเลยท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่หมู่บ้านพัฒนธานี อยู่หนองบัวศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับภายในสวยสะอาดพร้อมอยู่ทำไว้ให้พร้อมอยู่เลยครับปรับปรุงให้เรียบร้อยพื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้ หน้าต่างเหล็กดัดมีให้ครบ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยต่อเติมด้านหลังนะครับ เอาไว้ทำครัวทำความสะอาดซักล้างกันได้สบายๆสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ